สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับแม่ไหมนะคะ วันนี้แม่ไหมก็มารดน้ำผักนะคะ อันนี้กำลังรดน้ำถั่วลิสงอยู่นะคะ คุณผู้ชม ระหว่างที่รอรดน้ำด้วยระบบน้ำพุ่งนะคะ แม่ไหมยังไม่ได้รดน้ำผักของแม่ไหมนะคะ เพราะว่าแม่ไหมต้องรอให้ระบบน้ำทางนี้เสร็จก่อนนะคะ แม่ไหมถึงจะใช้สายยางในการรดน้ำผักของแม่ไหมนะคะ ก็เลยแวะมาดูหอยโข่งก่อนนะคะว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ แต่แล้วนะคะจู่ๆนะคะแม่ไหมก็ได้ยินเสียงสิ่งหนึ่งนะคะ เสียงกระดิ่งนะคะ เหมือนอยู่ใกล้ๆยังไงก็ไม่รู้นะคะ เสียงกระดิ่งนี้ พอแม่ไหมหันไปแค่นั้นแหละค่ะ คุณผู้ชมตกใจมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเจ้าของเสียงกระดิ่งนั้นนะคะ คืออะไร ออกไป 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 ออกไปเดี๋ยวนี้ว้าย ไปเลยไปเลย ไปเลย ได้ยินแต่เสียงกระดิ่งเขาคุณผู้ชมนั่งหันหลังอยู่นะคะ พอดีว่าเขาก็เพิ่งเดินเข้ามานะคะกำลังแบบว่าตกตะลึงว่านะคะว่าพื้นที่ตรงนี้ทำไมมีแต่สีเขียวจังเลยนะคะเขาก็กำลังจะเลือกกินนะคะ แต่เขาก็กินไปนะคะ กินแค่ ต้นกล้วยเท่านั้นนะคะ ที่เสียหาย กำลังยืนมองอยู่พอดีเลยค่ะแม่ไหมหันมาพอดีก็เลยเจอรีบมาไล่เลยค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวจะไล่เข้าไปนะคะ กลับออกไปให้พ้นพ้นสวนไปก่อน เพราะว่า ตรงแถวๆนี้ก็คือแม่ไหมเพิ่งลงปลูกต้นไม้ไปนะคะกำลังเริ่มเขียวๆอยู่เลยนะคะเขาก็ อาจจะชอบกินด้วยค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยวแม่ไหมจะไล่ไปนะคะ จะไล่กลับไปหาอีกตัวหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาหนีเขาหนีออกมาค่ะ ตอนนี้ ทีนี้แม่ไหมก็จะต้องหาทางป้องกันสวนแม่ไหมแล้วนะคะแม่ไหมก็จะหาไม้มากั้นตรงทางเข้าแล้วแหละ เพราะว่าไม่ให้เขาเข้ามานะคะ เพราะว่าเขาได้เห็นแล้วไง เขาได้เห็นแล้วเขาก็จะจำแล้วว่าพื้นที่ตรงเนี้ย น่ากินจังเลยนะคะ ปลูกผักไว้เยอะเชียวกำลังเขียวงามเลยค่ะ ตาเขาก็ให้ไล่กลับไปหาอีกตัวหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมเขาว่าเขาบอกว่าให้ค่อยๆกั้นเอาไว้ไม่ให้ไม่ให้วัวเนี่ยมากินถั่วลิสงที่เพิ่งจะปลูกด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่คอยดูไว้เนี่ย คือเขายังกำลังอยู่ในช่วงที่ อาจจะเลี้ยวกลับมาหาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเขาจะให้เขาเดินลัดทุ่งนาตรงนี้ไปหาอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เหลือตัวลูกยังไม่ไปค่ะ คุณผู้ชมแม่ไหมต้องมาดักไว้นะคะ ถ้าเขาขึ้นมาตรงนี้ก็คือเป็นแปลงถั่วลิสงเลยค่ะ นี่นะคะแม่ไหมต้องดักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขึ้นมา เดี๋ยวจะมีน้องชายของแม่ไหมนะคะ เขาก็จะมาไล่วัวกลับไปแล้วนะคะ ก็หมดหน้าที่ของแม่ไหมแล้วแม่ไหมก็จะรดน้ำผักต่อแล้วค่ะคุณผู้ชม ก็มีแค่ยอดต้นกล้วยนะคะ เป็นต้นกล้วยหอมทองนะคะ ที่วัวเขากินไปแค่นั้นนะคะ แล้วแม่ไหมก็เห็นก่อน ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ